วันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ครั้งที่ สิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสรุปผลการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการผลการปฏิบัติราชการตามตัวชี้วัด รอบการประเมินที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมทั้งรับฟังปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะ และแนวทางแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน ณ ห้องประชุมสำนักงาน ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีสวดพระอภิธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ลานอเนกประสงค์ หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชุมพร วันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดชุมพร จัดกิจกรรมวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยแปดสิบ คน โดยมีนายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพรกล่าวรายงาน และนายอภิชาติสาราบัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธี วันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดนิทรรศการงานกาชาดจังหวัดชุมพร ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ดชั้นสี่ โดยมีว่าที่ร้อยตรีกิติภพรอดดอน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานการประชุม วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา นายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะ เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมจังหวัดชุมพร โดยมีนายเทียนชัยชูกิตติวิบูลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธี วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุพิศาล แพลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานโลกทะเลชุมพรครั้งที่ สามสิบสาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งที่หนึ่ง ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ดชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดชุมพร โดยมีนายเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานการประชุม
สรุปผลการรับคำร้อง ครเจ็ด และผลการวินิจฉัยคำร้อง ครเจ็ด ประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับคำร้อง ครเจ็ด จำนวน สาม คำร้อง นายจ้าง สาม คน ลูกจ้าง หก คน เป็นค่าจ้าง สองแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท รวมจำนวนเงินทั้งหมด สามแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาท วันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบคกหนึ่ง ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้จังหวัดชุมพร และศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร มีนายจ้างจำนวน สิบสี่ คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด สี่สิบสอง คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด
ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเล ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คน แยกเป็นสัญชาติไทยจำนวน สองร้อยเก้าสิบสอง คน สัญชาติเมียนมาจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน ยี่สิบสาม คน สัญชาติลาวจำนวน เจ็ด คน และสัญชาติอื่นๆ จำนวน หนึ่ง คน